โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้พามาอยู่ใน Farm Simulator 19 นะครับ ก็มากับทีมงานนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับของเราก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะสำหรับงานสร้างถนนนะครับผมในป่านะครับ วันนี้ได้ทีมงานมาช่วยนะครับผม4คันนะครับผม อันนี้ไม่มีคนขับนะฮะเอามาจอดโชว์ <laughs> รถดำนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะเล่นเป็น10ล้อนะครับ ทั้งหมด3คันนะแล้วก็แมคโครขุดดินเนี่ย2คันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาวิ่งดินกันยาวๆนะครับก็มากับน้องเปากับน้อยเกมนะครับผมนี่เลย วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่านะงานทำถนนเรานะครับเพราะว่า ทำแค่ถนนลูกรังเนาะเอาดินมาเทเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับผม มาครับผมเดี๋ยวตามพี่มาเลยเดี๋ยวพี่พาไปหน้างาน
นะครับ
วันนี้เราจะขับแมคโครด้วยนะ
เราเปิด วันนี้เปิดคลิปแปลกนะพี่เปิดกลางไร่กลางนา
ใช่ครับไม่มีที่จอดรถไงยังไม่มีบ้านอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
นะครับยังไม่ได้สร้างบ้าน
เป็นคนจรนะครับ
นะครับผมยังไม่ได้สร้างบ้านนะครับ
เอ้ยใจเย็นเปา
แล้วก็ขอโทษรถ
แบบไหนวิ่งไม่ค่อยรู้ทางด้วยนะ
เข้าป่าวันนี้ นะครับพารถหล่อเข้าป่า
รถหล่อเข้าป่าวะครับพี่ไม้บอก27ก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับ ได้ทุกคน วิ่งไกลไหมพี่วันนี้
ก็ ไม่ไกลนะอันนี้แบบใกล้สุดๆแล้วอันนี้ใกล้จริง
เออ
วิ่งข้ามทางมานี่ก็ถึงหน้างานแล้วอ่ะ
จัดไปครับ แบบนี้สวยนะ โอ้ ดูดิน่าเล่นนะ เปา ขยันเปิดไฟนะ
เราต้องติดไฟสปอตไลท์ด้านหลังแล้วเดี๋ยวพี่ไปทำก่อน <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปเพิ่มไฟสปอตไลท์ด้านหลังเดี๋ยวเปิดใส่เลยอ่ะ
<laughs> ยิง เอ้ยถึงแล้วทุกคนแมคโคร2คันมาทุกคน
<laughs>
เอ้ยวันนี้มันอ๋อเรามาขุดตรงลำห้วยนี่พี่
ใช่ใช่ไปขุดจากด้านในมาเรายังไม่เคยขุดจากด้านในมาเลย แต่ว่าทางก็จะแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เปาต่อคิวนะเปา27จอดรอละทุกคน
ครับผมรถติด
เอาแล้วรถใครติดอ่ะเอาแล้ว27 27ติดครับผม27ติดนะฮะ
จะติดแล้ว
<laughs> เฮ้ยเกมไปดึง 27หน่อยนะ
มาครับ
อุ้ยจอดรถไกลไปว่ะ
นี่เรียนแมคโคร
27 27ติดจริงนะ <laughs> เกม
โอ้ปิดเฮดไว้ไหมเนี่ย
ยกได้เปายกได้
พี่
ยกไม่ได้
ปิด HY ไง <laughs> อันนี้มาเดี๋ยวเปิดให้อ่ะ
อ่า
อันนี้เปิดแล้วอ่ะดึงดูดิ
โอ้เปาขับไม่สมจริงเลย
ดึงได้ปะ
ไม่ได้พี่
อันนี้อ่ะฮะดึงได้แล้วนะ
เดี๋ยวมาต่อคิวที่พี่เลยก็ได้นี่เดี๋ยวพี่ขับแมคโครให้
มันติดรถผมนะ
ขับภายในมองไม่เห็นอะไรเลย
มาต่อยักษ์เขียวก็ได้นะเปา
ขับไม่โค้เองไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ขับไม่ค่อยเก่งขี้เกียจด้วย
ดินไม่ค่อยลึกนะทุกคนนะเราต้องแบบดึงแขนเข้ามา
โอ้ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยพี่ขับแมคโครที <laughs>
มาเปา
ตั้งมุมกล้องใหม่ก่อน
ที่ไม่ต้องการ คนขับแมคโครอ่ะ
มันอันนี้ไง
เรียบร้อยใช่ไหมโอ้โหตายแล้วเขาเตรียมตัวมาอย่างดี
อ่ะ เตรียมตัวขับอย่างดีอ่ะ รอก็ได้รอก็ได้ นี่ดู27สักหน่อยนะ แล้วเสียต่อ นะครับ
พี่ไม้ขับ27เปามาหน่อยพี่ผมรถผมจะเต็มละเดี๋ยวผมตักให้เปา
ได้ เดี๋ยวจัดให้ครับผม
สองแมคโครครับผม
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ นี่เดี๋ยวจัดให้เลยนี่ โอเค
อ่าเต็มรถผมเต็มละ ผมถอดแทตอนถอดแท
อะไรแล้วถอดแท็
เดินหน้าเดินหน้า10 ล้อหน่อยพี่รู้สึกว่ารถผมแมคโครชนละ
พี่ขึ้นลงรถ 2-3 รอบแล้วนี่ อ้าว
เดี๋ยวผมจัดการเองผมย้ายรถผมออกไปก่อน มันเกะกะแมคโครดิ
เต็มแล้วบ่นี่ รถเราสายหลายแท้รถเรานี่ เดินหน้าให้แมคโครก่อนเดี๋ยวแมคโครจะถอดแท็ดถอยหลังนะครับ
ครับ
เลยครับผมเลย
เลยก็แค่จังหวัดพี่
นานเห็นไหม
<laughs> จริงเลยก็แค่จังหวัดเนาะเปาเนาะ
ไปแล้วไปแล้วอู้หนักท้ายมากรอบนี้ ไปก่อนนะวัยรุ่นนะ เดี๋ยวเราเจิมเที่ยวแรกเอง
นำก่อนเลยพี่
อันนี้คลิปที่แล้วพี่ไปทำแบบปรับพื้นถนนหมดแล้ว ก็เหลือเท ไล่ดินลงมานะครับ
ไปครับไม่มีรถบดเหรอพวกรถบดอะพี่
ไม่มี
รถเรามันไม่ครบอะ ต้องครบเหมือนสมัยก่อนดิโอ้โหช่วงนั้นมันมากไอ้ขับรถบดอะ
ไม่ได้เอาเข้ามาเลยรถบดหรือว่าเอาเข้ามาวะไม่ได้ดู อันนี้พี่เพิ่งมาถมดินตรงนี้นี่พี่ดันอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้โห
แถวบ้านผมนี่ทำถนนนี่รถผมแม่งจากสีขาวจะเป็นสีเหลืองแล้วนี่
เอา
แม่งดินแดงเกาะเต็มรถอะ
ทำไม เนี่ยเดี๋ยวเรามาเทตรงนี้ก่อนนี่
จริงๆอยากถ่ายคลิปตอนวิ่งวิ่ง daily ให้ดูนะพี่แต่มันเป็นกฎบริษัทเขาห้ามพกโทรเขาห้ามพกโทรศัพท์
พี่ก็เห็นเกมถ่ายลงกลุ่มทุกวันอ่ะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมเปา
ไม่แต่ผมก็เอ้ยพี่จุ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 ไว้ก่อนจุจุไว้ก่อนไม่มีใครรู้ครับไม่มีใครรู้
<laughs> โอ้โห เฮ้ยจะติดไม่ได้นะนี่เดี๋ยวเราเทตรงนี้ไปครับ จะเทยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวเทไปก่อนแล้วกัน
อืม
โอ้ย
อะไรเนาะคนทำแมคโครนี่ เทราดนะ
อยาก
อันนี้พี่เทราดแล้ว
อยากเห็นแมคโครของเทสลาพี่อยากเห็นแมคโครไฟฟ้าพี่
มันไม่ใช่มันมีอยู่เหรอ
ไม่มีมันอันนั้นเป็นเครื่องจักรในเหมืองไหมเหรอพี่ไอ้คันใหญ่ๆนั่น
ไม่รู้ดิ
ไปครับ ไกลไหมพี่ หน้างานไกลบอ
เนี่ยเกม ต้องไปกลับรถมานะ
อ๋อ
ถอยหลังเทอ่ะ
จัดไปครับอ๋อนี่ใกล้ๆเองพี่
ใช่
วันนี้ทยอยครับผมทยอยไปนะทุกคน โอ้โหเฮ้ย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 ล้อจมพี่ล้อจม
เฮ้ยเกมกดแท็กไหมอ่ะ ไม่น่าได้กดนะถ้าเกมกดไอ้ล้อมันดินมันจะแบบทะลุอ่ะ
กดยังไงพี่
ไม่น่ามั้งไม่น่ากด
มอสโคดนะพี่
ใช่ มันเวลากดใช้ต้องกด Ctrl T
เฮ้ย เปา เรียบร้อยติดโอ้พี่ของผมติด
ติดอะไรอีก
ก่อนขับออกก่อนเปาขับออกก่อนออกได้ไหม
มีแต่คอนเทนต์
เรียบร้อยติดกันทั้งคู่เลย
สองคนนี้มีแต่คอนเทนต์เลยนี่
พี่เปิด HY ครับ
พี่พอดีว่าอย่างนี้มันจะออกได้ยังไงนี่
อะไร ไม่ถอยหลังเข้าไปเอ้า
พี่เทดินจากพวกองค์เนี่ย
อ๋อก็นั่นแหละเปามันนำผมมาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นถอยกัน ถอยขึ้นไปกัน
โอ้ไม่ถอยหลังเข้าไปเนาะ ไหน
ผมไม่รู้ครับ
เดี๋ยวรถไถไปดูให้ แล้วเดินหน้าไปโอ้โหเนี่ยมันต้องถอยไปตั้งแต่ตรงนี้นี่เพราะว่าใน ตรงนั้นมันไม่มีที่กลับรถ
โอ้เย่ละนี่ผมได้ละผมได้ละผมเลี้ยวลงน้ำเลยดีกว่านี่
มากำลังมา โอ้นี่ก็ลุยเกิน
นี่
เทเบิร์ดรถ
อ่าติด
นู่นเดี๋ยวไปช่วยไอ้เปาก่อน
เรียบร้อย เออ
ไอ้เปาติดอยู่นู่นน่ะ
ช่วย พี่ไม่เปิด HY แล้วแย่ละ
ไป
แย่แล้วทุกคน
ติดอะไรวะน่ะ
ขึ้นได้ไหมน่ะ
ไอ้เปา
บางฝุ่นติดนะดิพี่พวกผมอะตอนเนี้ย
เอออันนี้เนี่ย เฮดไลน์ก็เปิดอยู่นะไม่ดึงกัน
ฮะ เปิดแล้วพี่
อ้าวดึงไม่ได้เหรอ
ไหนอ่ะ ได้พี่
ชิบหายแล้วดึงไม่ได้ด้วยเนี่ยมันใส่ดินเนาะโหมดออนไลน์โหมดออนไลน์ถ้ารถใส่ดินมันดึงไม่ได้นี่หว่าเกม
มันแล้วแต่ map นะพี่
เออมันเป็นที่ map ด้วย
ผมก็ติดเอ้ย
ยกดำได้ไหมนี่
เอ้ยออกได้ละ
ยกดัมเลยเดี๋ยวเอารถไถดันเอายกดัมเลย
นี่
เออนั่นแหละเดี๋
โอ้แย่ละ
ยวปอวิ่งขึ้นไปเลยน่ะ
พี่ดูผมพี่ดูผม
เดี๋ยวพี่ดันเลยนี่
เอ้ ย ผมขับรถในน้ำอะพี่คิดดูอะรถผมไม่ติดด้วยยักษ์เขียวโคตรแรง จัดไปไอ้น้องชาย
มาช่วย27ก่อนตอนนี้นี่ เออดึงเออนั่นแหละ
เออ
ชิบหายแล้วรถไถติด
ยักษ์เขียวแรงจัด
อะไรอีกดิ เออ
นี่พี่ผมเทนะ
เดี๋ยวเลยครับผมเดี๋ยวรถเกตค่อยออกทำการแสดงทีหลัง
มาครับ
ตอนนี้รถไถไปก่อน
มาครับ
โอ้ยดู 27 ลงมาดิ
เฮ้ยติดพี่โอ้
ออกไม่ได้เลย
โคตรสวย
โอ้โห ตายแล้วขับแบบนี้
เอ้ย อย่าแบบอย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย
เอาแล้วงามไส้แล้วรถไถติด
มาครับ ผมได้ปกคลิปแล้วพี่มุมนี้แหละมุมใช่เลย
โอ้ติด เฮ้ยทำไมรถไถพี่มันติดได้ติดดีวะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะลูกพ่อ ลูกพ่ออย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออมันติดนะนี่รถไถนี่ติดได้ติดดี อ้าวดาวน์โหลด
ไม่ได้ว่ะทุกคนมุมนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ต้องแบบนี้ทุกคน สวยจัดเลยมุมนี้ ไปครับไปขนดินต่อนะทุกคนนะ
โอ้ยทางนู้นก็มัวแต่ถ่ายรูปตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
มันคือแบบฉากที่สวยๆไงที่มุมกำลังดี นะครับโอ้โหดูแมปดูดินแมปนี้ทุกคนโคตรสวย โอ้โหดูแมคโครเขารถสิบล้อเขาไปจ่อหน้าแมคโครเราละเอ้าติดอีกแล้ว
โอ้ต้องเอารถเกตมาแล้วนะนี่
โอ้แย่แล้วแบบ
ตัวนี้
ไม่ใช่พี่ผมติดหน้าบ่อเลย
ติดอะไรหน้าบอล
พี่เปิดเฮดไว้ไว้ใช่ไหมพี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค หน้าบ่อมันเป็นเนินอะไรไม่รู้พี่เนินดินเหมือนจะเป็นเนินดิน
โอ้โหดูลูกพี่เกมลูกพี่เกมนี้แบบเทกองไว้อย่างเดียวครับ สุดจัดสุดจัด ไปเดี๋ยวเราไปเอารถเกตก่อนอันนี้พี่สาแบบดันไว้นะนี่
ที่มันเป็นดินกองตรงนี้มันรถผมมันติดอะพี่ เมื่อกี้ตอนเข้ามาได้
ตรงไหนอ่ะ
ตอนเข้าอ่ะเข้าบ่อเข้าได้ออกไม่ได้ ตอนออก
เดี๋ยวพี่ไปดันให้
เข้ามารอบแรกมาเข้าได้
ตรงไหนวะ
มันไม่ smooth พี่
ตรงนี้เหรอ
ตรงดินเลยพี่ใช่พี่ตรงนั้นแหละ ผมติดกันอ่ะ
ไอเปาก็ติดตรงนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี่
ใช่พี่ผมก็ติด เดี๋ยวจอดรถเราไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ ไม่เห็นดำว่ะ
น่าจะเรียบแล้วมั้งนี่ ได้อยู่ได้อยู่ บุกเบิกเอาติด รถไถก็ติดครับผม
แบบนี้มีแต่คำว่าติดนะทุกคนนะ
เฮ้ยแบบนี้แหละจะได้มีสีสันบ้าง ดูรถเราดีกว่าเต็มหรือยังนะครับ
สีสันของรสชาติของชีวิตนะทุกคนนะ
10 ล้อจุตูดแมคโครนะครับ เจาะตูดแมคโครแล้ว เอ้ยด้านล่างมีน้ำนี่หว่า
แมคโครหลบมาก่อน นี่พี่มันจะเป็นน้ำ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ รถเราไม่เห็นติดเลยเนี่ยโอ้โห
เออ
รถเสียติวครับ รถ FC
เอารถพี่ไปตักดินไหม เอารถพี่ไปใส่ดินดิ
ได้ ได้ได้ได้
เอ้ยเราต้องถอยหลังไปนี่หว่า ลืม
เรียบร้อยพี่ไหมติดไหมพี่
ไม่ติดเดี๋ยวถอยก่อนเอาติด
เรียบร้อย
อ๋อติดอะไรวะเนี่ย ถอยก่อนครับเดี๋ยวเราถอยลงไปนะ
เออ เออ รถเปาเต็มละ เดี๋ยวขยับแมคโครไปช่วยขูดเปา ผมช่วยเปาขูดก่อน
เดี๋ยวเทก่อนตรงนี้ต่ำอ่ะเดี๋ยวไปปรับ
เออแขน
พื้นที่ก่อน เดี๋ยวเทดินมาใหม่
แขนเคยเห็นที่ไหนบ้างแมคโครจอดติดกันขนาดนี้นะทุกคนนะ กระเป๋า
ครับผม
ไม่มีทีมงานไหนนอกจากทีมงานนี้แหละครับ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวแขนเกี่ยวกันเนี่ย โอเคเดี๋ยวดัมนี่ดัมสุดท้ายนะทุกคนนะ เทมาหรอ
ครับผม
โอเค โอ้ยแหลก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 ไปครับ27นำก่อนเลย
แต่ดิน2เที่ยวพอละ
มันได้แค่นี้จริงๆนะทุกคนนะ
เอารถเกต เอารถเกตมาดันก่อน
เออค้างค้างค้าง บางเปาไปนู่นละ ถึงเวลาตาเราบ้างโอ้ยแหลก
นี่รถเกต รถเกตไปก่อนเด้อรถเกตนี่ โอ้โห <laughs> รถเกตอย่างซิ่งอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาลองเกตดูก่อนครับผมว่าจะเกตได้ไหม นะครับอันนี้เราเกตไวไม่ได้นะต้องค่อยๆเกต เดี๋ยวเป้าเทตรงนั้นเลยเดี๋ยวเทต่อตรงนั้นเลย
นะครับ โอ้พี่รถผมมันติด
ติดอะไรอ่ะ
แบบนี้รถมันติดบางโคลนมันติดอะพี่เอ้ย
โอ้เกมขับไม่เซียนอะดิ
อ๋อมันติดบางโคลนจริงที่บางโคลนพับนี่พี่
ลงฝุ่นหรือเปล่า
บางฝุ่นเนี่ยเออไม่ใช่เอ้ยได้ละได้ละพี่ถอยได้ละ รอเป่าออกมาพี่27ขึ้นมาแล้วโอ้โห27จะล่วงแล้วน่ะ
โอเค
เบรกปุ๊บติดปั๊บเลยอะแบบเนี้ย
ไปครับ
หน้างานแบบ ท้าทายมากแบบนี้
แบบ ล้อรถผมไหลอย่างเดียวเลยพี่ มาไม่ได้เลย เดินหน้าต่อเลยนะครับผม อ๋อ มา นี่ดูทุกคนดูดูเราเทดิน โอเค แจ๋วเลยครับผมแจ๋วเลย
เดี๋ยวเรารถเกตก่อนรถเกตกำลังเกตเลย นี่รถเกตรถเกตครับผม เฮ้ยเกตดินไปหมดละอันนี้
เดเตอร์ลุยแล้วทุกคน โอ้
เอ้ยได้นะ
เรเดอร์ดิฟ
ได้อยู่ได้อยู่ นิดหน่อยครับ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เลี้ยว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  เกรดเดอร์มาได้ไหม เกรดเดอร์ค่ายมิรุมิชินะครับผม
ใครไม่รู้ โอ้โห ดินยาวถึงนู่นเลยนี่หว่า โอ้มันเกตดินไปหมดเลยว่ะเกม
แย่ละ
โอ้ย ไม่เป็นไรอันนี้ยังไม่เสร็จหรอก เอาไว้ก่อน
นี่ได้อยู่พี่ได้อยู่
โอเคได้อยู่นะครับ
ครับผม
ไป เดี๋ยววันนี้ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่เลยก็ถือว่า โอ้ทำได้ไวอยู่นะครับผมทำหลายคนนะนี่เลยครับ ถนนเรานะฮะถนนลูกรังครับผมก็ดีกว่าเดิมนะรถก็น่าจะวิ่งได้ครับเหลือเก็บงานนิดหน่อยครับแล้วก็ถมเพิ่มนิดหน่อย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมกับทีมงานนะครับก็ต้องขอตัวไปพักก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ